กีฬาอาวุโสหรือว่าสูงอายุมันตอบโจทย์คนสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือนักกีฬาจริงจังเคยแข่งขันพ้นวัยที่เป็นช่วงพีคที่สุดของร่างกายไปแล้ว ก็มาแข่งรายการนี้ส่วนใหญ่เริ่มตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไป กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนช่วงวัยรุ่น ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย
ครับ
ทำงานไม่มีเวลาแต่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬาพออายุ สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีเวลามากขึ้น
มีเวลาครับว่า
ก็มาแข่งขันรวมกับตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ก็รวมตัวกันเป็นสมาคมกีฬาผู้สูงอายุ Thailand Open Master Game ขึ้นมา
สนับสนุนโดยโรงแรมอเล็กซานเดอร์กรุงเทพบริการห้องพักและจัดงานสัมมนายืนหนึ่งย่านธุรกิจใหม่ถนนรามคำแหง The Physics ศูนย์ออกกำลังกายมาตรฐานสากลชั้น สาม ไอ ที Square หลักสี่ Your Physics We Design มาพบกันอีกครั้งครับกับเล่ากีฬากับผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขและคุณสุกรีสุภาวรีกุลนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยครับในโลกออนไลน์ครับมีคนตกใจกันบอกว่าเห็นเอกสารทางการเขียนว่ากีฬาอาวุโสหรือว่ากีฬาสูงอายุโดยมีหลักเกณฑ์ว่าผู้มีอายุ
ครับ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปสามารถลงแข่งขันได้หลายคนครับรุ่นผมเนี่ยก็เลยตกใจบอกว่าเฮ้ย สามสิบห้า เนี่ยเป็นผู้อาวุโสแล้วเหรอเป็นผู้สูงอายุแล้วเหรอ
อืม
อันนี้มันเป็นยังไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่ากีฬาอาวุโสหรือกีฬาสูงอายุเนี่ยนะฮะก็คือเป็นคำที่เราแปลมาจากคำภาษาอังกฤษนะฮะเพราะว่า Master Game ซึ่ง Master Game นี่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นกีฬาที่มีกระแสความนิยมมากแล้วก็มีการรวมตัวกันเป็นเรียกว่าสมาคมกีฬาสูงอายุนะถ้าแปลเป็นไทยนะฮะ
คือมีการรวมตัวเป็นสหพันธ์นานาชาติเลย
ครับเพราะว่าเขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า International Master Game Association สมาคมสหพันธ์กีฬาสูงอายุนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยนานาชาติตรงนี้คือเราเองเนี่ยเราก็มองว่าขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะกระแสของคนสูงอายุเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องช่วงอายุเนี่ยของกีฬากับสูงอายุของคนในทั่วๆไปเนี่ยมีความแตกต่างกันนะเพราะว่าเราบอกว่าถ้าเป็นบอกว่าคนไทยเราเนี่ยจะเรียกว่าผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมักจะว่าหกสิบขึ้นไป
อันนี้คือตามความรู้สึกทั่วๆไปที่มีกระแสในโลกออนไลน์ก็เพราะว่าเรื่องนี้
อ่า ใช่ฮะ
สงสัยว่าเอ๊ะสูงอายุตกลงมัน สามสิบห้า หรือ หกสิบ
ใช่ครับแต่ในกีในสูงอายุของกีฬาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าพี่สังเกตดูเนี่ยกีฬามันจะแบ่งเป็นช่วงช่วงอายุอย่างอย่างอย่างช่วงเยาวชนถึงประมาณสิบแปด ยี่สิบใช่ไหมแล้วก็ช่วงประมาณเอ่อเอ่อวัยวัยวัยกลางคนหรือว่าช่วงที่เป็นเอ่อประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ประมาณสักเอ่อยี่สิบเอ็ดถึงประมาณสามสิบอะไรเนี่ยช่วงนี้พอสามสิบไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยอันนี้ก็เริ่มเป็นซีเนียร์ละ
อ่า บางคนก็คือเลิกแล้ว
อ่าอ่าใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็พอไปเนี่ยคราวนี้ในอดีตเนี่ยมันจะมีกลุ่มอยู่นักกีฬาซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในช่วงอายุที่ยังแบบแข็งแรงยี่สิบกว่าๆเนี่ยพอพ้นวัยไปประมาณสามสิบกว่าแล้วเนี่ยปลดระวาง
อืม อืม
เลิกเล่นทีมชาติเริ่มเล่นอะไรเงี้ยแต่เขายังฟิตอยากเล่นกีฬาอยู่
ครับ
ก็เกิดการรวมตัวให้มีการแข่งขันของกลุ่มคนเหล่านี้แหละ
อ๋อ
อ่าก็เลยเกิดเป็นการแข่งขันของกีฬา ของคนที่มีอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆขึ้นไป แต่ว่าอันเนี้ยเขาถือว่าพวกนี้มีประสบการณ์
อืม
ก็เลยใช้คำว่าเป็น Master Game ขึ้นมา
อ๋อก็คือพูดง่ายๆคือรุ่นที่ร่างกายดีที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นประชาชน
ครับ ใช่ฮะ
ก็คือเอาคนที่เจ๋งที่สุดแข็งแรงที่สุดมาแข่งขันกันแต่ถ้าเกิดร่างกายของคุณเลยจุดพีคไปแล้ว
ฮะ
ก็จะเข้าข่ายมาสเตอร์เกม
ครับ
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยได้รับความนิยมมากเห็นว่ามีแข่งขันรายการที่คล้ายๆกับโอลิมปิก
ใช่ ฮะ
ของคนที่เลยจุดพีคก็คือเหล่ามาสเตอร์เนี่ยแต่พอแปลเป็นไทยเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ ฮะ
ถ้าไม่ใช้ทับศัพท์ว่ามาสเตอร์เกมเนี่ยมันแปลเป็นไทยเป็นคำอื่นไม่ได้นอกไปจากคำว่าอาวุโสหรือว่าสูงอายุไม่ต้องตกใจ
ฮะ ครับ ฮะเพราะว่าตรงนี้นะก็คือเป็นจุดอันหนึ่งที่ทางสมาคมกีฬาในประเทศไทยเนี่ยก็เกิดการรวมตัวกันขึ้นมานะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสนะฮะซึ่งเขามีการเตะกันพวกนักนักเตะก็ประมาณว่าอายุ สี่ห้าสิบ ขึ้นไปมีการแข่งขันเป็นรุ่นๆไปเรามีสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นพวกนักกีฬาที่อายุแบบเลยประมาณ สามสิบ กว่าไปแล้วทั้งนั้นอ่ะมาแข่งขันกันก็รวมตัวกันเป็นสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทยขึ้นมาเพื่อจัดการแข่งขันกีฬา
อืม อ๋อ
แต่พอพอจัดการแข่งขันกีฬาปั๊บเนี่ยข้อกำหนดหนึ่งเนี่ยเราก็เปิดให้นักกีฬาที่มีคุณสมบัติอายุประมาณสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันได้ อันนี้ก็เลยเกิดเป็นข้อที่มีคำถามไงเอ้ยทำไมอายุกีฬาสูงอายุทำไมอายุเอ่อสามสิบห้าเป็นสูงอายุได้ไงหรืออาวุโสทำไมเป็นสามสิบห้าอายุอาวุโสได้ยังไง
อ๋อ ก็คือว่ามันเป็นฟังก์ชันของตัว Master Game หรือว่ากีฬาอาวุโสหรือกีฬาสูงอายุแบบไทยๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันตอบโจทย์คนสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกคือนักกีฬาจริงจัง
ฮะ
นะครับที่เคยแข่งขันแล้วก็พ้นวัยที่เป็นช่วงพีคที่สุดของร่างกายไปแล้วแต่ยังอยากแข่งขันต่อ
ครับ ครับ
ก็มาแข่งรายการนี้อายุก็บางชนิดกีฬาไม่เท่ากันส่วนใหญ่เริ่มตั้งแต่
ฮะ ครับ
สามสิบห้า ขึ้นไป
ใช่ฮะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่อาจจะช่วงวัยรุ่น ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย
ครับ
ทำงานไม่มีเวลาแต่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬา
ฮะ ฮะ
พออายุ สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะสบายละเริ่มมีเวลามากขึ้น
ฮะ มีเวลามีเงินมีทองต่างๆเนี่ยอ่าก็มา
อ่าก็มาแข่งขันรวมกับตรงนี้ได้เลยแล้วเผลอๆบางคนที่ไม่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ฮะ
มาแข่งเนี่ยชนะนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศด้วยซ้ำไปนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยตอบโจทย์กลายเป็นว่าไม่ใช่กีฬาเพื่อแข่งขันเอาเหรียญอย่างเดียวแต่เป็นกีฬาแบบทำให้ทุกคนทุกช่วงวัยเนี่ยได้เล่นกีฬาต่อเนื่อง
ฮะ อืม ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยบอกว่ากีฬาที่เป็นเราเราเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะว่าเอ่อ
อืม
International Master Game เนี่ยก็มีความหลากหลายนะฮะอย่างอย่างที่เราได้เคยเคยร่วมสัมผัสกันเนี่ยอย่างเขามีการ ยกระดับมาเป็นระดับระดับเอเชียภูมิภาคก็มีเอเชียแปซิฟิกเกมนะซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเราเคยไปดูงานกันที่ปีนังหรือปัจจุบันนี้จะมีการจัดที่ล้อกับโอลิมปิกที่วิทบอกเนี่ยคือรายการเรียกว่า World Master Game ซึ่งจะจัดกันสี่ปีจัดครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เกิดกระแสความตื่นตัวมากประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็มีการจัดการแข่งขันชื่อว่า Thailand Open Master Game ขึ้นมาซึ่งจัดโดยสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทยนะฮะอันนี้ก็จัดกันมาเนี่ยจัดมาสี่ปีสี่ครั้งแล้วแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นการจัดการแข่งขันทีนี้เกมกีฬาตัวนี้มันเป็นเกมหนึ่งซึ่ง ในนิยามเนี่ยอย่างที่วิทย์พูดนะว่าคนที่เลยไปทำงานแล้วเนี่ยก็มีสตุ้งสตางค์มีความพร้อมเนี่ยก็เกิดการที่จะเป็นกับเดินทางท่องเที่ยวและแข่งกีฬาก็เกิดการบูรณาการกัน
อืม
ระหว่างเรื่องของการท่องเที่ยวและกีฬาเข้ามาเป็น sport tourism เข้ามา
อ๋อคือมันตอบโจทย์ฟังก์ชันไม่ใช่แค่ไปแข่งขันกันเพื่อชิงเหรียญเอาเป็นเอาตายแต่ว่าคนไปแข่งเนี่ยมีพอมีเงินก็พาครอบครัวไปด้วย
ใช่ครับ
พาลูกเต้าพาลูกทีมไปด้วยก็เกิดนำเงินไปสะพัดในพื้นที่นะครับแต่ว่า
ใช่ ครับ
เมืองไทยก็ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ยังตามหลังต่างชาติอยู่พอสมควรสมาคมที่มาร่วมชนิดกีฬาก็ยังไม่มากเท่ากับต่างชาติ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดสมาคมนะที่มีการจัดการแข่งขันตอนนี้ก็จัดไปแล้วสี่ครั้งครั้งแรกจัดที่กรุงเทพมหานครครั้งที่สองเนี่ยไปจัดกันอยู่ที่ สงขลาหาดใหญ่ครั้งที่สามมาจัดที่ชลบุรีครั้งที่สี่ล่าสุดมาจัดที่เชียงใหม่และครั้งที่ห้าก็มีแผนงานว่าจะจัดกันอีกครั้งนึงที่กรุงเทพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ก็เชื่อว่าก็จะเป็นจุดหนึ่งเพราะว่าขณะนี้กระแสการยอมรับว่าสูงวัยเนี่ยในในสังคมต่างๆเนี่ยมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นและอย่างหนึ่งเนี่ยจากการที่มีการจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เห็นภาพภาพหนึ่งคือความเบิกบานจากคนที่ทำกิจกรรมร่วมกัน
อ่า
นะจะเห็นคนที่แบบมาแข่งฟุตบอลมาแข่งกีฬามาแข่งกีฬาว่ายน้ำเนี่ยอดีตนักกีฬาที่เป็นทีมชาติที่มีชื่อในตำนานประเทศไทยหลายๆคนนะก็กลับมาเล่นกีฬาในกีฬาอาวุโสครั้งนี้ด้วยฮะ
แล้วก็คนทั่วๆไปก็ไปผสมโรง
ใช่
ได้กลายเป็นชุมชนเป็นสังคมที่ดี
ใช่ ใช่ครับ
มีการแลกเปลี่ยนพูดคุย
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าพี่สุกรีเองก็อยู่ในคณะทำงานตรงนี้
ครับ
การได้รับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐเองก็ดูเหมือนว่าหลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำอะไรกันอยู่
ก็จริงๆเนี่ยคือขณะนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะคือการได้รับการอุดหนุนจากภาครัฐเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นอย่างเชื่องช้าแล้วก็ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของคนจัดแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของคนจัดนะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับการหางบประมาณมาอุดหนุนเนี่ยอยู่มากพอสมควรก็ยังเป็นปัญหายังแก้ไม่ตกนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ผมว่าเป็นธรรมชาตินะพี่นะของคนทำกีฬาในประเทศไทยนี่นะคือกีฬาไหนมีเงินเข้ามาเยอะๆเนี่ยผมว่ามันมันถ้าไม่ใช่กีฬาที่ยอดฮิตหรือมีกระแสการตอบรับมากๆเนี่ย
อืม อืม
ค่อนข้างยากและโดยเฉพาะกีฬาสูงอายุอาวุโสเนี่ยนะฮะผมเอ๊ะวิทย์ก็เคยได้มีคำใครมาปรามาสวิทย์ไม่เห็นว่าเอ๊ะไปทำข่าวดีๆกินแล้วไม่ทำจะทำข่าวคน
ก็คือพอมันเป็นเรื่องใหม่นะก็ตอนสมัยวิทย์ทำข่าวเนี่ยก็พอบอกว่าจะไปทำข่าวเรื่องของกีฬาอาวุโสกีฬาสูงอายุก็คนก็เข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะระดับบรรณาธิการ
ฮะ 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 ฮะ
ก็เข้าใจว่าไปทำกีฬาคนแก่
ฮะ
นะครับกีฬาเยาวชนทำไมไม่ไป
ฮะ
นะแต่ไปกีฬาคนแก่ได้อะไรอะไรเงี้ยก็สุดท้ายแล้วผลงานในครั้งนั้นก็ตอบโจทย์ออกมาเป็นยอดวิวหลักล้าน
อ่า
แต่ว่าวิทย์มองว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วหลายท่านอาจจะทราบดีนะว่าการออกกำลังกายมันอยู่คู่กับสังคมมนุษย์นะครับแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้ตลอดชีวิต
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ยิ่งออกกำลังกายมากเนี่ยสังคมของเราก็ยิ่งแข็งแรงแล้วก็จะเป็นการลดงบประมาณในเรื่องของสาธารณสุขนะฮะ
ครับ ใช่
ถ้ามันไม่ดีเนี่ยคงไม่มี World Master Game ที่คนไปร่วมเป็นหมื่นแน่นอน
โอ้โหอันนี้นี่ผมว่านะตอนนี้เนี่ยนะเท่าที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับตัว
นะฮะ
ไอ เอ็ม จี เอ นะคือสมาคมกีฬามาสเตอร์เกมนานาชาติเนี่ย เขาถึงกับเปิดให้มีการเขาเรียกว่าประมูลนะ bidding การขอเป็นเจ้าภาพกันเลยนะแล้วตอนนี้นี่ไปถึงนู่นนะฮะปี สองศูนย์สองเก้า แล้วอะนะตอนนี้คือวันก่อนผมมีได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ว่าลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟถามดูดิว่าถ้าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยมีโอกาสไหมผมเขาไปถามเขาบอกว่านู่นนะสองศูนย์สามสามถ้าจะเอา
อ๋อต่อคิว
ต่อคิวฮะตอนนี้ต้องสองศูนย์สามสามนะอีกอีกตอนนั้นผมก็อายุจะคงเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะ
ดูเหมือนว่าหลายๆเรื่องของวงการกีฬาไทยเรา เริ่มต้นช้าก็ตามหลังคนอื่นอยู่พอสมควร
ครับ
สิ่งเหล่านี้อาจจะมาจากเรื่องของกรอบความคิด mindset ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญมากพอ
ครับ คือสิ่งที่น่าเสียดายนะผมกำลังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวงการกีฬาประเทศไทยเนี่ยเอ่อมันมีโอกาสในหลายๆด้านนะหลายๆมิตินะแต่ว่าสิ่งที่มันพลาดโอกาสไปคือ เอ่อคนที่เกี่ยวข้องนะหรือคนที่มีอำนาจในการบริหารในวงการกีฬาในประเทศไทยเนี่ยวิธีการมองหรือวิธีการคิดเนี่ยยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบ แล้วก็การจะจัดสรรงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยบางทีข้ออ้างบางอย่างเนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิด เป็นเม็ดเป็นผลนะหรือการเพิ่ม พัฒนาจริงจังจริงจังอันนี้ต้องคุยกันแบบในฐานะที่ผมอยู่ในวงการกีฬามายาวนานนะคือสัมผัสได้แล้วก็พอจะแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันสิ่งที่ยังต้องรับการแก้ไข
อืมก็ยืนยันนะว่ากีฬาอาวุโสกีฬาสูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะฮะแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องใหม่มากๆของสังคมไทย
อย่างมากเลย ครับ
แม้แต่ข่าวที่ออกมาแม้แต่หัวข้อของชื่อรายการเนี่ยประชาชนทั่วไปยังไม่ได้รับการรับรู้นะครับก็คงจะต้องช่วยกันผลักดันต่อไปนะครับถ้าเกิดคนในชาติออกกำลังกายกันมากขึ้นนะ
ฮะ ครับ
สัดส่วนของประชากรที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นนะฮะประเทศชาติของเราก็จะแข็งแรงเศรษฐกิจเรื่องอื่นๆ
ครับ จะดีขึ้นแน่นอนนะนะ
นะ มันจะตามมาแน่นอนเมื่อคนในชาติของเรามีความเข้มแข็งสุขภาพดีครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เล่ากีฬานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ต้องตกใจไปถ้าเกิดคุณจะไปร่วมแข่งขันในรายการกีฬาอาวุโสหรือว่ากีฬาสูงอายุโดยที่ตัวคุณเองอาจจะมีอายุแค่
ครับ
สามสิบห้า ปีหรือ สามสิบ กว่าๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสากลภายใต้ชื่อ Master Game คนที่ผ่านชีวิตมามีประสบการณ์และร่างกายยังแข็งแรงไม่ใช่เรื่องแปลกในเวทีสากลครับ